อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้เพลงหยังเหรอ
สุดท้ายเด็กทีมนะครับหลังจากสอบโอเน็ตเสร็จนะฮะผมคลายเครียดนิดหน่อยครับ
สุดท้าย อ้ายถืกถิ่ม เออเจ็บดากเลย โอ้วะเด้
<laughs> ไปสอบโอเน็ตแล้วเนี่ย
เอามา โอ้ย ได้สอบ มา
<coughs> เฝ้าเฝ้าเฝ้า
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด อ้ายคนผู้หายสิเฮ็ดจั่งใดก็บ่ถูกตา น้องลาเจ้าบ่หัวซา สิเหลือบตามันแนมเบิ่งใจ หน้าคือจิโกเหล่าโทเหล่าขาวยามพอหาวใส่ แต่ว่าทั้งเรื่องหัวใจ คันได้มักไผบ่มีทิ่มปา เจ้าอยู่เทิงฟ้า อ้ายก็สมานั่งท่าหาวหอน อนาคตบ่แน่นอน บ่มีเงินก้อนนอนใต้เถียงนา